เคยรู้สึกไหมว่าทำตามสูตรสำเร็จของคนอื่นแทบตาย แต่ทำไมชีวิตเรายังติดบั๊ก ชีวิตติดบั๊กคือพอดแคสต์ที่จะพาคุณมา debug ความเชื่อผิดๆ เจาะลึกเบื้องหลังคำสอนสวยหรู และอัปเดต patch ความจริงให้ชีวิตแข็งแกร่งขึ้น เราจะพาคุณมาพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่เพ้อฝัน ไม่ตกเป็นเหยื่อการตลาด และหัวเราะไปกับความจริงเจ็บๆ ของโลกทุนนิยม กด subscribe เพื่อตาสว่างและแก้บั๊กชีวิตไปพร้อมกัน เคยรู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งตามอัลกอริทึมไหม ปั่นคอนเทนต์ตามเทรนด์จนหมดไฟหรือเปล่า หรือมีผู้ติดตามเยอะ แต่เปลี่ยนเป็นรายได้ไม่ได้ บางที ยุคทองของโซเชียลมีเดียแบบเดิมๆ อาจจะจบลงแล้ว ในพอดแคสต์ชีวิตติดบั๊ก อี พี พิเศษนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจแนวคิด The Death of Social Media จาก Dan Koe นักคิดและผู้ประกอบการออนไลน์แห่งยุค พร้อมเจาะลึกถึงอนาคตของนักสร้างคอนเทนต์ ที่ไม่ใช่แค่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์แต่คือการเป็นเจ้าของธุรกิจดิจิทัล มาร่วมหาคำตอบว่าทำไม Newsletter ถึงกลายเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด และทำไมแฟนตัวจริง หนึ่งพัน คน ถึงมีค่ากว่าผู้ติดตามนับล้าน
สวัสดีครับ ผมบุญเกิบครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Creators Compass Podcast ที่จะเป็นเข็มทิศนำทางให้กับนักสร้างคอนเทนต์ยุคใหม่ทุกคนครับ
สวัสดีค่ะมะขินค่ะ วันนี้เรามีหัวข้อที่แค่ฟังชื่อก็ใจหายวาบแล้วนะคะ กับคำว่า อวสานโซเชียลมีเดียหรือ The Death of Social Media
ใช่ครับคุณมะคิน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากจาก Dan Koe นักคิดและผู้ประกอบการออนไลน์ที่กำลังมาแรงสุดๆ ในตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคำว่าอวสานในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ Facebook Instagram หรือ TikTok จะหายไปจากโลกนะ
คอยยังชั่ว นึกว่าจะต้องไปหางานอื่นทำแล้วนะคะ
<laughs> งั้นมันหมายความว่าอะไรคะ มันหมายถึงยุคทองที่การสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มเหล่านี้แบบเดิมๆ มันจบลงแล้วครับ
โอเค น่าสนใจมาก ยุคทองที่จบลง คุณบุญเกิบช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ลองถามตัวเองหรือคุณผู้ฟังดูนะครับ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการวิ่งตามอัลกอริทึมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไหม รู้สึกเหมือนต้องปั่นคอนเทนต์ตามเทรนด์ใหม่ๆ ทุกวันจนหมดไฟหรือเปล่า
โอ้โห คำถามนี้จี้ใจดำมากค่ะ บางทีทำคลิปแทบตาย ยอดวิวหลักร้อย แต่คลิปเต้นมั่วๆ สิบห้า วินาทีดันเป็นไวรัล เหนื่อยใจจริง ๆ
นั่นแหละครับ คืออาการของสิ่งที่ Dan Koe เรียกว่า ความตายของโซเชียลมีเดียยุคเก่า มันคือการตายของแนวคิด สาม อย่างครับ หนึ่ง. การยึดติดกับยอดไลค์ยอดฟอล
Vanity Metrics หรือตัวเลขสวย ๆ ที่ว่างเปล่า
ใช่เลยครับ เราเคยเชื่อว่าการมีผู้ติดตามเยอะๆ คือความสำเร็จ แต่ในความเป็นจริง ผู้ติดตามนับล้านอาจสร้างรายได้ไม่ได้เลย หากพวกเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่แท้จริง
ข้อนี้จริงมากค่ะ มีแสนฟอลแต่ขายของไม่ได้สักชิ้น ก็ไม่มีประโยชน์
อย่างที่ สอง คือ การที่เราไปเช่าที่ดินคนอื่นอยู่ครับ การสร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียก็เหมือนการไปเช่าที่ของมาร์คซักเคอร์เบิร์กหรืออีลอน มัสก์เพื่อสร้างบ้าน วันดีคืนดีเจ้าของที่อาจจะเปลี่ยนกฎ ลดการมองเห็นหรือที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ปิดบัญชีของเรา
อ๋อ เหมือนเราสร้างปราสาททรายสวยงามริมทะเล แต่สุดท้ายคลื่น หรืออัลกอริทึมก็ซัดหายไปได้ทุกเมื่อ เราไม่ได้เป็นเจ้าของมันจริง
ถูกต้องครับ และอย่างที่ สาม คือ มหาสมุทรสีเลือด หรือ Red Ocean ทุกวันนี้ทุกคนเป็น Content Creator ได้ทำให้โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยเสียงรบกวนหรือ Noise การแข่งขันสูงมาก การจะทำให้คอนเทนต์ของเราโดดเด่น ท่ามกลางคอนเทนต์นับล้านชิ้น กลายเป็นเรื่องที่เหนื่อยเกินไป
ๆ สรุปง่ายๆก็คือ เกมการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เน้นปั่นยอด engagement ผิวเผินเพื่อรอสปอนเซอร์เข้า มันกำลังจะตายแล้วสินะคะ
ใช่ครับคุณมะคิน และเมื่อเกมเก่ามันจบ เกมใหม่ก็เริ่มขึ้นครับ Dan Koe บอกว่าอนาคตของนักสร้างคอนเทนต์ อยู่ที่การเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากผู้ให้ความบันเทิง ไปสู่เจ้าของธุรกิจดิจิทัล หรือ Digital Business Owner ครับ
ว้าว ฟังดูยิ่งใหญ่มาก แล้วการเป็นเจ้าของธุรกิจดิจิทัลที่ว่าต้องทำยังไงบ้างคะ
มี สาม เสาหลักสำคัญครับ เสาหลักที่ หนึ่ง คือการเป็นเจ้าของ ownership นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด แทนที่จะไปเช่าที่ดินคนอื่น เราต้องสร้างที่ดินของเราเอง แพลตฟอร์มที่เราเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือ newsletter หรือ email list ครับ
เดี๋ยวนะคะ อีเมลเนี่ยนะ มันดูโบราณไปหน่อยไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่คิดผิดครับ ลองนึกภาพตามนะ โซเชียลมีเดียคือปาร์ตี้ริมถนนที่เสียงดังวุ่นวาย คุณต้องตะโกนแข่งกับคนอื่น แต่ Newsletter คือการที่คุณเชิญคนที่สนใจจริง ๆ เข้ามานั่งคุยในบ้านของคุณ เป็นพื้นที่ส่วนตัวที่คุณควบคุมได้ทั้งหมด ไม่มีอัลกอริทึมมาขวางกั้น
อ๋อ เข้าใจภาพเลย เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และส่งมูลค่าได้โดยตรง
เสาหลักที่ สอง ความลึกซึ้งชนะความกว้างขวาง อนาคตไม่ใช่การมีผู้ติดตาม หนึ่ง ล้านคน แต่คือการมี พัน True Fans หรือแฟนตัวจริง พัน คน ที่พร้อมจะสนับสนุนทุกอย่างที่คุณสร้าง
หมายความว่าเราต้องเลิกทำคอนเทนต์ mass mass เอาใจทุกคน แล้วหันมาโฟกัสกับการแก้ปัญหาให้กลุ่มคนเฉพาะของเราอย่างจริงจัง คุณภาพของความสัมพันธ์สำคัญกว่าปริมาณผู้ติดตาม
ถูกต้องครับ และเสาหลักที่ สาม โซเชียลมีเดียเป็นแค่เครื่องมือไม่ใช่บ้าน มันยังไม่ตายสนิทครับ แต่มันเปลี่ยนบทบาทไปแล้วครับ มันไม่ใช่บ้านที่เราต้องคอยตกแต่งอีกต่อไป มันคือเครื่องมือการตลาดชั้นยอด เพื่อดึงคนมาที่บ้านของเรา
โอเค get เลย งั้นก็คือใช้ TikTok Reels หรือ X เป็นหนังตัวอย่างเพื่อโปรโมทและชวนคนที่ชอบหนังตัวอย่างของเรา ให้ตามมาดูหนังเต็มเรื่องที่ Newsletter ของเรา แบบนี้ใช่ไหมคะ
นั่นคือคำเปรียบเทียบที่ดีที่สุดเลยครับ ดังนั้น อวสานของโซเชียลมีเดียก็คือจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการเป็นเจ้าของ The Ownership Era ครับ มันคือยุคที่นักสร้างคอนเทนต์ตัวจริง จะอยู่รอดและเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ฟังแล้วฮึกเหิมมากค่ะ แต่ก็แอบกังวลนิดหน่อยสำหรับคนที่ไม่เคยทำมาก่อน ถ้าอยากจะเริ่มปรับตัวเข้าสู่อนาคตแบบนี้ ควรจะเริ่มจากตรงไหนดีคะคุณบุญเกิบ
Dan Koe แนะนำให้เริ่มง่ายๆ แค่ สอง ข้อครับ หนึ่ง. เริ่มเขียน Newsletter วันนี้ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ เปิดบัญชีบน Substack หรือ ConvertKit แล้วเริ่มเขียนสัปดาห์ละครั้ง มันคือการเริ่มสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลที่สำคัญที่สุดของคุณ
แล้วข้อ สองล่ะคะ
สอง. เปลี่ยน mindset มองตัวเองเป็นผู้ประกอบการไม่ใช่แค่คนทำคอนเทนต์ งานของคุณคือการแก้ปัญหาให้ผู้คนผ่านคอนเทนต์ และสร้างธุรกิจจากสิ่งนั้น
ว้าว โลกเปลี่ยนไปจริง ๆ แล้ว และนี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับนักสร้างคอนเทนต์ที่ไม่ใช่แค่ตามกระแส แต่ต้องการสร้างคุณค่า และอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาจริง ๆ บนที่ดินของเราเอง
ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกด subscribe ช่องชีวิตติดบั๊กนะครับ หวังว่าแนวคิดนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ผมบุญเกิบ สวัสดีครับ
มะขิ่นค่ะ สวัสดีค่ะ